สีเทาทันทีนะคะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องฟอกผมให้ได้ระดับสิบนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ ที่ Starbeauty Brighton นะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสีผมอีกเช่นเคยนะคะ โอเค มีคำถามเข้ามาว่ากัดสีผมแล้วมันเป็นสีส้มนะคะ สีประมาณนี้หรือว่าส้มกว่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าส้มกว่านี้ให้กัดเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะคะ กัดเพิ่มถ้าส้มกว่านี้กัดเพิ่มหนึ่งรอบคุณจะได้สีประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ากัดเพิ่มสองรอบคุณก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ หรือว่าแบบกึ่งๆอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากได้มันมีสีแบบนี้ แต่อยากได้สีอย่างนี้นะคะ มันเป็นเทาใช่ไหมคะ ก็จะบอกว่าถ้าเกิดคุณกัดผมสีนี้นะคะ แล้วอยากได้สีแบบเทาแบบนี้นะคะ เอามีมีผมสีส้มอยู่แล้ว พอเอาสีนี้ไปใส่นะคะ มันจะไม่ได้สีนี้แบบทันที มันจะได้สีแบบนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ความที่ <laughs> อันนี้จะเห็นได้ชัดมากนะคะ นี่เดี๋ยวสไตล์จะบอกว่า เห็นไหม สี สีตรงนี้นะคะ คือสีเบจที่เราฟอกไว้แล้ว แล้วเราคือถ้าเราใส่สีนี้ไป มันก็จะได้ มันเหมือนผสมกัน พอผสมกันมันก็ยัง มันจะได้เป็นสีนี้ ซึ่งจะเป็นสีออกส้มนิดนึงนะคะ มันจะไม่ได้สีเทาทันทีนะคะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องฟอกผมให้ได้ระดับสิบนะคะ นี่เลยนะคะ มันก็ยังเป็นถ้าดูใกล้ๆนะคะ สีนี้จะแบบออกเทาเลยนะคะ แล้วสีนี้ก็จะออกแบบส้มนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างอะ เปรียบเทียบแบบนี้ก็จะเห็นได้ชัดเนาะ โอเค ถ้าเรามีพื้นผมสีนี้ แล้วใส่แปดหนึ่ง สีที่ได้ไม่ใช่แปดหนึ่งนะคะ สีที่ได้ก็จะเป็นสีแปดศูนย์สามนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันยังมีความเป็นทองอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้สีนี้ให้คุณฟอกผมแบบนี้นะคะ สีที่ได้มันก็จะเหมือนเห็นไหมมันก็จะเป็นโทนเดียวกัน มันจะไม่มีโทนส้มอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากได้สีเทานะคะ ก็จะใช้ให้ฟอกแบบนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีสีนี้ เราก็อยากได้สีนี้นะคะ สีแปดหนึ่งของเบอร์ลิน่าใช้เบอร์สามสิบแปดนะคะ เราก็ผสมกับเบอร์ เอ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ อันนี้คือเฉดด้านหลังคือโค้ดของสีเบอร์ยี่ห้อเบอร์ลิน่าที่สตาร์จดไว้ให้นะคะ จะได้จำง่ายๆ แล้วก็สีที่ใช้ทั่วไปก็คือ แปดหนึ่ง หรือว่าใส่ แปดหนึ่งสอง แปด เก้าหนึ่งสอง อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้นะคะ หยดไปประมาณ แม่สีเพิ่มแม่สีไปด้วยก็ได้นะคะแม่สีน้ำเงินแม่สีเขียวอะไรอย่างนี้นะคะก็จะได้สีมันจะแบบไม่ติดเหลืองไม่ติดส้มไม่ติดเหลืองนะคะก็นี่คือถ้าไม่เข้าใจก็ส่งคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างได้นะคะในช่องคอมเมนต์นะคะเพราะว่าสไตล์จะมาอธิบายว่าสีที่ได้อะมันจะไม่หม่นถ้าเกิดว่าสีที่คุณฟอกแล้วมันได้แค่ระดับประมาณนี้สีที่คุณได้มันก็จะออกยังมีอมส้มอยู่นั่นเองนะคะโอเค นี่นะคะสีที่อยากจะบอกว่า คนใช้กันแล้วก็ค่อนข้างที่จะ popular นะคะก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันมีเคล็ดลับที่ ถ้าเราไม่อยากให้ให้มันสว่างมากแต่อยากอยากได้หม่นอยู่นะคะสองสีด้านบนนะคะก็คือสีนี้นะคะ อันนี้จะเป็น เอ สามสิบสอง นะคะสีแบบ Ash Blonde นะคะแล้วก็มีสีแบบ Dark Ash Blonde ก็คือสีเทา อ่าสีสีเข้มนะคะสีบลอนด์เข้มประกายเทาแต่คุณอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ dark มากๆนะคะทีนี้อันนี้ก็จะ คนใช้กันเยอะแต่ต้องฟอกให้มันได้ระดับก่อนนะคะถ้าเกิดว่าฟอกไม่ได้ระดับมันก็จะไม่ได้สีตามที่ต้องการนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการที่ทำสีผมไม่ได้ยากนะคะอยากลองทำก็ ฟอกสีผมดูความแข็งแรงของเส้นผมแล้วก็บำรุงเส้นผมก่อนที่เราจะทำเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้สตาร์ก็อยากจะแนะนำนะคะในฐานะที่เป็นช่างทำผม ช่างทำผมมืออาชีพนะคะเพราะว่าปกติทำอาชีพทำผมมา ยี่สิบ กว่าปีก็นี่คือสิ่งที่อยากจะมา แชร์แล้วก็แบ่งปันนะคะสำหรับคนที่อยากจะทำสีผมด้วยตัวเองนะคะวันนี้สตาร์ก็ต้องลาไปแล้วนะคะถ้าใครติดตามก็ถ้าใครติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ขออยากให้กดติดตามแล้วก็กดแชร์ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะส่งรูปภาพสำหรับผมตัวเองที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นด่างผิดโทนสีอยากโน่นนี่นั่นนะคะก็ส่งมาได้ที่สตาร์ แฟนเพจนะคะที่ใน Facebook นั่นเองนะคะ Starbeauty Brighton Fan Page ค่ะ สำหรับวันนี้สตาร์ก็ต้องลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ